ที่แม่กลอง น้ำตาลมะพร้าวไม่ได้เป็นแค่ของหวาน แต่มันคือชีวิตและรากเหง้าของผู้หญิงคนหนึ่ง พิมพ์พันธ์ แสงจันทร์ เธอเติบโตมากับเตาตาลของพ่อแม่ ผ่านทั้งงานสวน งานขาย และธุรกิจครอบครัว แต่วันหนึ่ง เธอกลับมาตั้งคำถามว่า เราจะพัฒนาอาชีพเดิมให้ยั่งยืนได้อย่างไร คำตอบนั้นเริ่มจากการเรียนรู้ที่สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน เธอได้เรียนรู้แนวคิดการพัฒนาชุมชน การวิเคราะห์คุณค่าของอาชีพ และนำความรู้เรื่องการบริหาร การผลิต และนวัตกรรม กลับมาปรับใช้ในกิจการของตัวเอง จากความรู้ในห้องเรียน สู่การทดลองจริงในโรงเคี่ยว เธอพัฒนาหม้อสแตนเลส ลดการสูญเสีย เพิ่มประสิทธิภาพ และต่อยอดผลิตภัณฑ์ใหม่ อย่างน้ำตาลไซรัป และน้ำตาลผงเพื่อสุขภาพ สร้างเครือข่ายวิสาหกิจ รับซื้อน้ำตาลสดจากสมาชิก และให้ผู้สูงอายุและเยาวชนในชุมชนเข้ามาทำงานเพื่อให้มีรายได้ วันนี้ บุตรชายและสะใภ้เข้ามาสานต่อ หนึ่งคนดูแลตลาด หนึ่งคนดูแลออนไลน์ ธุรกิจเล็กๆ จากภูมิปัญญาจึงก้าวสู่ยุคดิจิทัลได้อย่างมั่นคง นี่คือผลลัพธ์ของการเรียนรู้เพื่อชีวิตจริง จากภูมิปัญญาเดิม สู่ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ที่ไม่หยุดพัฒนา เตาตาล น.แสงจันทร์ หวานอย่างยั่งยืน เพื่อชีวิต เพื่อชุมชน เพื่ออนาคต
แล้วเราจะเติบโต ช่วยกันสร้างอนาคต เพื่อน้องที่ทุกคน สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน